สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ นำเทคนิคดีๆนะครับ มาให้ FC ได้ดูกันนะครับ มีหลายคนนะครับที่ใช้งาน Google นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Google เนี่ย เราใช้งานเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ในการค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆนะครับ เราก็ต้องพึ่ง Google นะครับ ไม่ว่าจะเว็บไซต์ใดๆนะครับต่างๆ ก็ผ่าน Google นะครับผม ซึ่งการค้นหาคำค้นหาหรือสิ่งที่ เราค้นหาต่างๆเนี่ย มันเยอะบางคนไม่เคยลบไม่เคยล้างนะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องมือถือเราเนี่ยทำงานช้าเวลาเราท่องเน็ตนะครับ เราไปดูวิธีแก้ไขกันครับ ตามมาเลยครับ กดตรงนี้นะครับ ไปที่ Chrome นะครับผม สัญลักษณ์ Chrome นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้ เห็นจุด 3 จุดข้างบนไหมครับ คลิกเลยครับผม อย่างนี้ครับ นะครับ เลื่อนลงมาตรงที่ประวัติการชมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเยอะมากนะครับผม เนี่ยเยอะมากเลย นะครับ อะไรต่อมีอะไรเยอะไปหมดนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ จะล้างข้อมูลการรับชมนะครับ เพื่อให้พื้นที่ ในออนไลน์ของเราที่ Google เนี่ย สะอาดขึ้นแล้วก็ มือถือทำงานได้เร็วขึ้นนะครับผม กดตรงนี้นะครับ ล้างข้อมูลเห็นไหมครับ คลิกเลยครับ นะครับ เราจะกำหนดเวลาไหมครับ ดูตรงนี้ คลิกตรงนี้นะครับ เนี่ย มันมีชั่วโมงที่แล้ว หรือจะลบ 24 ชั่วโมงที่แล้ว 7 วันที่แล้ว 4 สัปดาห์ที่แล้ว แอดมินจะลบ ตั้งแต่ต้นนะครับ อย่างนี้เลย เสร็จนะครับ แล้วก็คลิกข้างล่างครับ ล้างข้อมูล นะครับ แล้วก็คลิกอีกทีนึงนะครับ เริ่มเข้าไป การล้างข้อมูลการท่องเว็บ นะครับ เสร็จแล้วครับผม เห็นไหมครับ หายไปแล้วครับ มือถือเราก็ทำงานสะดวกขึ้นนะครับผม เห็นไหมนะครับ เนี่ย แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ การล้างข้อมูลการท่องเว็บนะครับ ไม่ได้ไปลบรหัส พาสเวิร์ดอะไรต่างๆที่เรา ใส่ไว้ ระบบความจำของ Google ของมือถือที่จำไว้ อันนั้นไม่ได้ลบนะครับผมยังเข้าได้เหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับว่าผมจะเข้า Facebook ใช่ไหมดูครับ ได้เหมือนเดิมครับผม เห็นไหมได้เหมือนเดิมครับ โอเคนะครับ ก็ นะครับลองทำดูนะครับ มือถือของท่านจะได้ ทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ฝืดนะครับ ไม่อืด โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ